สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้กสิพา มาเว้าเรียงนะครับ มันอายุ 5-6 เดือนนะครับ เฮ็ดจังไดผลผลิตได้ไร่ละ4-5 ตันนะครับผม ก็มีเทคนิคนะครับผมเทคนิค การปลูกนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ปลูกมันระยะสั้นๆนะครับผมปลูกมันระยะสั้นๆคือบอกง่ายๆว่าปลูกมันแค่อายุ5-6 เดือนเขาสามารถถอนขายได้ไร่ละ4-5 ตันนะครับผมอย่างน้อยๆ4-5 ตันนะครับ เป็นไปได้นะครับผมเป็นไปได้นะครับบางคนว่าปลูกไปแล้วนะครับมันปีนะครับเพิ่นว่า ผมปลูกปีนึงได้เต็มที่ก็บ่เกิน3 ตันครับเพิ่นว่า นะครับผม เต็มที่ก็บ่เกิน3 ตันก็แสดงว่านะครับผมแสดงว่า ดินเฮาเนี่ยมันบ่ดีนะครับ ดินเฮานี่เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ บอกกันแบบตรงๆก็คือดินเสื่อมสภาพนะครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ขนาดใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่เรื่อยนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงอยู่เรื่อยนะครับ10 เดือนถึง 12 เดือนนะครับเพิ่นถอนออกนะครับเพิ่นถอนมันออกนี่ได้ไร่ละ3 ตันเพิ่นว่าบ่เกิน3 ตันเฮ็ดจังไดน้อเพิ่นว่านะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ มันบ่ยากครับผม ถ้าเฮ็ดอยู่ประมาณ4-5 ไร่นี่นะครับ4-5 ไร่หรือ10 ไร่หรือหลายกว่านั้นนะครับแล้วก็ หลักการนะครับที่แรกนะครับที่แรกเขาเบิ่งว่าดินนะครับ การปลูกมันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยในระยะแรกๆหรือว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเขาสังเกตเบิ่งว่ามันการเจริญเติบโตดีบ่นะครับปลูกขึ้นมาแท่งยอดขึ้นมาเดือนแรกนะครับ เป็นลักษณะใดการเจริญเติบโตดีบ่บอกง่ายๆว่ามันช้าบ่นะครับ เป็นจังไดต้นเหลืองบ่นะครับ แต่แสดงว่านี่ที่ผมฟังเบิ่งนี่ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ก็จะเว้าให้พี่น้องเฮาที่เขามาชมในคลิปนี่ฟังนำเลยนะครับ แสดงว่าดินเรานี่เสื่อมสภาพนะครับ ดินเสื่อมสภาพ มีทางเดียวก็คือบำรุงดิน ด้วย ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ตามท้องตลาดที่เพิ่นมาหาขาย หรือว่าที่ซื้อได้ตามท้องตลาดปุ๋ยอินทรีย์นะครับหว่านปรับสภาพดินก่อนนะครับหว่านบำรุงดินซะก่อนนะครับบ่ว่าจะเป็นขี้งัวขี้หมูขี้ไก่หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดที่เพิ่นมาขายนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เพิ่นอัดเม็ดมาขายนะครับ ที่อัดเม็ดมาขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่เฮาต้องผสมนะครับผสมปุ๋ยยูเรียนะครับอย่างน้อยๆ10ถึง20 กิโลกรัมต่อ1กระสอบนะครับ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เพิ่นจะ บ่ได้ผล เร็วคือปุ๋ยเคมีนะครับบ่ได้ผลเร็วคือปุ๋ยเคมีเด้พี่น้อง เฮาต้องนำมาผสมนะครับ10ถึง20 กิโลกรัมนะครับถ้าเป็นปีแรกผมอยากให้ผสมนะครับอย่างน้อยๆสอบหนึ่งนี่50 กิโลกรัมปุ๋ยอินทรีย์ ผสมไปโหลดจัก20 กิโลกรัมนะครับ เพราะว่ากระสอบหนึ่งเพิ่นหว่านได้ไร่หนึ่งนะครับไร่ละหนึ่งกระสอบปุ๋ยอินทรีย์นั่น แต่ว่าเฮาต้องผสมไปนะครับให้มันเข้มข้นไปเลยผสมปุ๋ย ยูเรียเฮานี่4600นี่จัก20กิโลกรัมได้ผลในปีแรกเลยนะครับได้ผลในปีแรกเลยแต่เฮาใส่10กิโลกรัมมันก็ยังกระตุ้นยังบ่ถึงนะครับ ตามที่ผมทดสอบทดลองมาแล้วนะครับปุ๋ยอินทรีย์นี่นะครับต้องใส่อยู่ประมาณ20กิโลต่อ1กระสอบปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์50กิโลกรัมนะครับปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยยูเรียนี่ผสมเข้าไปโหลด20กิโลกรัม นะครับหว่านไร่ละ1กระสอบมาหว่าน1ไร่นะครับผม หว่านร่องพื้นก่อนยกร่อง หรือว่าเป็นขี้งัวขี้หมูหรือว่าเป็นโดโลไมนะครับโดโลไมปูนขาวนะครับนำมาหว่านปรับสภาพดินซะก่อน นะครับจังไดก็ได้ไร่ละ5 ตันครับแต่เฮ็ดคือผมเบา ในขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่2หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ <coughs> หัวมันบ่ใหญ่หัวมันบ่ดกนะครับ หัวมันบ่ใหญ่หัวมันบ่ดกหลังจากเสียบปุ๊บนะครับผม ประมาณ10วันนะครับประมาณ1สัปดาห์หรือ10มื้อก็ได้นะครับผมน้ำนะครับน้ำยาเลี้ยงราก ละลายน้ำ ฉีดนะครับเอาน้ำมาฉีด ตาม ท่อนมันที่เขาเสียบลงไปนะครับเพื่อเร่ง ให้รากเพิ่นออกแตกออกดีนะครับหลังจากที่เขาแซ่ลำมันแล้วมาเสียบแล้วก็เอา ผสมน้ำนะครับผสมน้ำตั้งหากมาฉีดนะครับตามโคนเหงาจะเฮ็ดให้เร่งการเจริญเติบโตรากเพิ่นจะแทงออกได้ดี น้ำยาเร่งรากจะไปกระตุ้นให้เพิ่นแทงรากออกได้นะครับเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ย ใหญ่เร็วเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยแทงยอดได้เร็วพุ่งนะครับ หลังจาก1เดือนนะครับหลังจาก1เดือน ให้น้ำปุ๋ยเกต25 55เอาสูตรนี่ละพี่น้อง25 55ตัวหนานี่มันสิสูงแน่ ตัวกลางตัวท้ายยังต่ำนะครับแต่ว่าก็ขอให้มีนะครับผม25 55ฉีดนะครับเร่งยอดเร่งใบนะครับทุก10วันหรือทุก15วันแล้วแต่พี่น้องสะดวกเด้อ บางคนดูก็ฉีดดูๆเอานะครับ บางคนดูฉีดดูๆเอานะครับฉีดใส่ใบเลยนะครับ เนี่ยใส่ใบนะครับลักษณะนี้นะครับใส่ใบยอดเพื่อจะพุ่งไว้นะครับผมยอดจะพุ่งนะครับ ฉีดไปทุก15วันนะครับทุก10วันทุก15วันนะครับผม ฉีดไปเรื่อยๆ แล้วบัดที่นี่นะครับ หลังจาก ฉีดไปแล้วได้อายุครบ2เดือนบาดนี้นะครับเริ่มนะครับเริ่ม ฉีดสลับกันเอานะครับ นี่คือสูตรระเบิดหัวมัน สูตร2เดือน ฉีดได้ตั้งแต่อายุ2เดือนขึ้นไปจนฮอดครบ4เดือนนะครับสูตรนี้ นะครับ นี่ครับผม เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับสูตรระเบิดหัวมันทางด่วนนะครับนี่ สูตรลงหัวมันสำปะหลังน้ำตาลทางด่วน น้ำตาลทางด่วนสำหรับพืชนะครับนี่เห็นบ่ อัตราส่วนเพิ่นก็บอกอยู่แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่ฉีดนะครับ10 ถึง 15 วันต่อครั้งนะครับ นี่ ฉีดพ่นตั้งแต่นะครับ อายุ2 เดือนนะครับ ไปฮอด4 เดือนนะครับฉีด 2-3 ครั้งต่อเดือนนะครับแล้วแต่พี่น้องสะดวกบานเนี่ย นะครับผม มีสูตร ระเบิดหัวตั้งแต่อายุ2 เดือนนะครับใส่มาแล้วผ่านดูพี่น้องนะครับใส่มาแล้วผ่านนะครับ อายุ 4-5 เดือนเนี่ยนะครับหัวใหญ่ทอแขนทอขาแหละ นี่ก็เลยเป็นเทคนิคหนึ่ง ที่ผม นำมาใส่ อย่าฟ้าว่าเป็นไปบ่ได้อย่าฟ้าอ้าปากเบ้านะครับ เป็นอย่างจังวางสันติถ้าบ่ได้ทดสอบทดลองมึง อย่าฟ้าเว้า สิ่งที่มันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปได้สิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้มันเป็นไปได้ครับพี่น้อง อย่าไปคิด ในแง่ลบ หลายเกินไปนะครับคือผมเบ้าล่ะ คือเว้าง่ายๆว่าคือมันให้หน้านี่นะครับไร่หนึ่ง 4-5 ตันเนี่ย5 เดือน ได้แน่นอนครับ ใส่สูตรที่ผมบอก นะครับ เฮาบำรุงทั้งดิน และก็ฉีดทั้งใบ นะครับกระตุ้นซอยกัน ถ้าเฮาปลูกมัน ปีละ2 เทื่อ ได้ยางหน่อยเนี่ยได้ไร่ละ5 ตันเนี่ย ก็ถือไร่ละ10 ตันแล้ว นะครับพี่น้องคิดแบบง่ายๆแต่การบำรุง ก็คือผมเบานี่แหละ เราต้องดูแลรักษาแบบ สม่ำเสมอแน่นะครับผม ไร่ละ5 ตันนี่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเบิ่งผลงานแล้วก็ถือว่าโอเคครับอันนี้เป็นน้ำยาเร่งรากเด้อพี่น้องเด้อนี่น้ำยาเร่งรากนะครับเร่งให้รากออกดีนะครับ แต่ยี่ห้อได้ก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับอันนี้ผมเรียกซื้อตามท้องตลาดนะครับอันนี้500 ซีซีนะครับ อันนี้นะครับ ลิตรหนึ่งนะครับ 1000 ซีซีนะครับ สามารถฉีดพ่นได้นะครับ เป็น10 ไร่ นะครับฉีดเรื่อยๆฉีดกระตุ้นไปเรื่อย บางคนว่า ย่านล่างย่านมันบ่ใหญ่ฉีดระเบิดหัวจังได๋สิมาฉีดแต่อายุ2 เดือนมันมีสูตรนะครับ เพราะว่าเฮาก็ฉีด แล้วก็บำรุงปุ๋ย นะครับ บำรุงปุ๋ย4600 2555แล้วแต่เฮาจะเรียกใส่ นะครับ หลังจากนั้นไปแล้วนะครับหลังจาก4 เดือนไปแล้วเฮาก็ เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยเป็น0060นะครับละลายน้ำฉีด เป็นปุ๋ยเกล็ด บางคนว่าหาซื้อบ่ได้ บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง นะครับพยายามนะครับเบิ่งแหล่งที่ เพิ่นขายปุ๋ยจริงๆบ่แม่นไปเบิ่งละตามร้านค้าที่เพิ่นเอามาขายเล็กๆน้อยๆนะครับตามร้านค้าขายจริงๆที่เฮาเข้าไปในจังหวัดในอำเภอนะครับเบิ่งสอบถามเบิ่งหลายๆร้านอย่าไปเบิ่งแค่ร้านเดียวนะครับผม วัสดุเกี่ยวกับการเกษตรนี่ หลายแนวครับพี่น้องนะแล้วนำมาปรับใส่นะครับเบิ่งคลิปผมนี่ ไปเป็นตัวอย่างนะครับว่าในช่วงนี้เขาฉีดลักษณะใดนะครับคลิปที่ผมลงไปหลายๆคลิปนะครับมีประโยชน์ทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับสำหรับ ผู้ที่ คิดจะมาเฮ็ดไร่เป็นอาชีพ หรือว่าคิดจะเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะครับเขามาเบิ่งได้ครับพี่น้องหรือว่าบ่ได้เฮ็ดไร่คิดอยากเฮ็ดนะครับก็เขามาเบิ่งได้นะครับมาเรียนรู้ แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับสอบถามบ่เข้าใจหยังก็สอบถามเข้ามานะครับผม ขอแต่ว่าเบิ่งคลิปให้จบนะครับ ขอแต่ว่าเบิ่งคลิปให้จบนะครับบ่เข้าใจให้ถามบางคนเบิ่งคลิปบ่จบยี่ห้อหยังนอ ผสมเท่าใดนอเขาเบิ่งเข้าไปแค่คราวเดียวแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องบางทีผมก็อาจจะบ่ตอบได้เพราะว่าเป็นคำตอบอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับคำตอบผมมีอยู่ในคลิปอยู่แล้ว ผมก็บ่ตอบ นะครับ ผมก็แค่อ่านผ่านๆไปอยากให้พี่น้องทำความเข้าใจแล้วก็ฟังให้เข้าใจนะครับ จึงจะ มีประโยชน์แก่พี่น้องนะครับ มีประโยชน์แก่พี่น้อง ครับผม กา ขอความสนับสนุนจาก นะครับจากพี่น้องก็คือขอให้เบิ่งคลิปให้จบนี่แหละนะครับสนับสนุนช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับบ่เข้าใจอีหยังจังคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับจังคอมเมนต์เข้ามาถาม นี่คือสูตรนะครับที่ระเบิดหัวมันนะครับได้ตั้งแต่อายุ2เดือน แล้วก็เฮ็ดจังไดหัวมันเฮาเนี่ย5-6เดือนเนี่ยนะครับ5-6เดือนเนี่ยได้ผลผลิตไร่ละ5ตัน นะครับผมก็คือผมเว้าไว้แหละครับผมวิธีการใส่วิธีการบำรุงดินวิธีการต่างๆ ที่ผมเว้ามานะครับมีประโยชน์นะครับ ปรับใส่กับ พื้นที่ของเจ้าของนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ